สบายด he ีเมื่อนี้สิพามาเฮ็ดเจ้าปลาแก้วเจ้าปลาแห้งเครื่องกระซิมีใบขี้หูดกับนึ่งซอยแบบซีเนะแล้วกระชีมีหัวหอมแดงหัวกระเทียมแนวละถ้วยบักเพ็ดใส่สองแนวตัดกันใส่บักเพ็ดแห้งใส่บักเพ็ดน้อยกับบักเพ็ดใหญ่ใส่แนวละถ้วยอันนี้บักเพ็ดใหญ่เพ็ดน้อยความเผ็ดก็สามารถปรับได้นะถ้าไผบยโบมักเผ็ดกับโบต้องใส่หลาย คั่วให้มันหอมแบบสีเนาะคั่วให้มันหอมแบบสีเวลาเฮาเห็ดเจามันจังหอมแซบ่บประมาณนี้เนาะแล้วก็มาเกี่ยวกระเทียมเกี่ยวให้มันเหลืองประมาณนี้ก็โอเคละแล้วก็มาเกี่ยวพักบัวต่อเลย ลักกซิมาใส่ใบขี้โหดลงไปเลยเกี่ยให้มันเหลืองประมาณนี้ก็โอเคสิตักไว้นํำกันเลยเนาะลักกซีมาทอดป่าทอดไปแห้งเขาทอดให้มันเหลืองพอประมาณหนึ่งพอมันกรอบเนาะเขาจะบดทอดแห้งหลายมันสิขม เพราะว่าปลาแห้งมันมีลักษณะแบบไม่ไวเนาะจะทอดประมาณนี้เหลืองอำห่มประมาณนี้เนาะก็โอเคละกับผูดีได้ดเต็มซ้ำหนึ่งเลยเนาะแล้วก็บอกเผ็ดขั่วอหอมๆมาปนกันเลยเพราะว่าจะไปบดคั้ต่ำเอานี่มันนานแล้วมันหลายดิกะสิบดเอาบดนี่กะบด3ามเ่อจังแล้วเนาะ เพราะเฮดไหลเติบ er. บทแล้วลัวกกาซิได้เป็นแบบสิบันนี้เฮากำเฮ็ดน้ำมันเลยขังมกขึ้นลักกาซิมาไซน้ำขามสซอยู่หกบ่วงตะกกินลักกาซิมาไซน้ำลาน้ำลายอยู่ห้าบ่วงห้าบ่วงตะก,กิน เกลือใส่ยูบ่วงหนึ่งเป็นนัวใส่ยู่บ่วงเต็มเลยเนาะประมาณนี้น้ำตาลใส่ยูสามบ่วงรสซติก็สามารถปรับได้เลยเนาะถ้าไผมักรสใดใดก็สามารถเติมได้เลยซิมาใส่น้ำปลายูสามบ่วงถ้าไผบ่มักน้ำปลาก็บ่บต้องใส่ก็ได้เนาะแต่ว่าค่อยมักกินมันก็มาเคี่ยวให้มันเปื่อยทุกอย่างละลายแล้วก็เอาปลาเอาลงใส่เลยคั่วให้มันแห้งเนาะ คั่วให้มันแห้งถ้าไผมักแห้งก็สามารถคั่วดนกว่านี้เนาะสำหรับค่อยซํำนก็โอเคและวพูดีบายเข้าหอมๆเลยแล้วแล้วสำหรับเจ้าป่าบร่ได้ยากไป่านี้เนาะถ้าเอาเฮ็ดไว้หลายๆจังซี่กระหากแก้วหากลับมาใส่เนะเาะไว้ตุยิน